นะครับพูดจำนองว่าโลกกำลังเข้าสู่การเผชิญหน้าระหว่างตะวันตกนาโตอเมริกากับสิ่งที่เขาเรียกว่าแกนนำของศัตรู Axis of Adversaries ซึ่งมีสี่ประเทศก็คือรัสเซียจีนเกาหลีเหนือและอิหร่าน เป็นครั้งแรกที่มีการยืนอยู่คู่กันระหว่างสามมหาอำนาจที่เป็นศัตรูของอเมริกานะครับก็คือด้านของสีจิ้นผิงปูตินและทางด้านของเกาหลีเหนือซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังอธิบายว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงครับ การแสดงออกของจีนไม่ว่าจะเป็น Shanghai Cooperation หรือทางด้านของพาเลทต้องการบอกว่าจีนเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ที่เรียกว่าอยู่ในเบื้องหลังแต่เป็นตัวแสดงของระบบโลกแล้วเขากำลังพัฒนาตัวเองเป็นอภิมหาอำนาจดุจเดียวกับสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านี้ก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเหมาเจ๋อตงสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยการสร้างให้จีนเนี่ยสามารถท้าทายอเมริกาได้หรือเติ้งเสี่ยวผิงทำให้ความยิ่งใหญ่เป็นรูปธรรมสร้างความร่ำรวยให้กับจีนและวันนี้เป็นช่วงที่สีจิ้นผิงมีความต้องการที่จะล้างแค้นประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือท้าทายตะวันตกท้าทายอเมริกาเขาอยู่ในระดับเดียวกับอเมริกาแล้วครับ
อาจารย์สมชายคะภาพการรวมตัวกันของสามผู้นำจีน รัสเซีย และเกาหลีเหนือสะท้านสะเทือนไปทั่วโลกนะคะว่ากันว่านี่เป็นการรวมตัวกันของขั้วมหาอำนาจใหม่ของโลกที่ต้านสหรัฐนะคะอาจารย์มองการผนึกกำลังของสามผู้นำยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็เป็นไปตามทำนองนะครับที่มีการวิเคราะห์กันของนักวิชาการหรือนักภูมิรัฐศาสตร์ของอเมริกา ในสมัยของไบเดน นะครับพูดทำนองว่าโลกกำลังเข้าสู่การเผชิญหน้า ระหว่างตะวันตกนะครับ นะนาโตอเมริกากับสิ่งที่เขาเรียกว่า แกนนำของศัตรู Axis of Adversaries ซึ่งมีสี่ประเทศ ก็คือรัสเซียจีนเกาหลีเหนือและอิหร่าน นะครับและก็สี่ประเทศมีนโยบายเหมือนกันคือเป็นประเทศที่ตรงข้ามกับประชาธิปไตยเสรีนิยมก็คือเป็นประเทศที่อำนาจนิยมซึ่งอันนี้มันนะมันชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่ทรัมป์การที่ทางด้านสีจิ้นผิงจัดงานยิ่งใหญ่นะครับในเรื่องของ Shanghai Cooperation Organization นะครับมีสมาชิกสิบประเทศและก็เข้าร่วมประชุมอีกสิบกว่าประเทศแล้วก็เป็นการจัดการที่ยิ่งใหญ่และมายิ่งใหญ่อีกทีนึงก็คือเรื่องของการจัดพาเหรดนะครับที่เมื่อกี้ ได้พูดถึงเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ นะเป็นครั้งแรกแล้วก็ที่สำคัญเป็นครั้งแรกที่มีการยืนอยู่คู่กันระหว่างสามมหาอำนาจที่เป็นศัตรูของอเมริกานะครับก็คือด้านของสีจิ้นผิงปูตินและทางด้านของเกาหลีเหนือ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังอธิบายว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงครับ ครับ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงอันนี้มันคืออะไร สิ่งที่จีนกำลังทำข้อแรก การแสดงออกของจีนไม่ว่าจะเป็น Shanghai Cooperation หรือทางด้านของพาเลทนี่ต้องการบอกว่าจีนเนี่ย นะครับไม่ใช่เป็นผู้ที่เรียกว่าอยู่ในเบื้องหลังแต่เป็นตัวแสดงของระบบโลกแล้ว พูดง่ายเขากำลังพัฒนาตัวเองเป็นอภิมหาอำนาจจุดเดียวกับสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เขาต้องการบอกและเราแสดงให้เห็นเป็นจุดเดียวอเมริกาครับดูโชว์จากการพาเลทนะครับ แสดงถึงอาวุธที่มันทันสมัยตั้งแต่อากาศบกนะครับทางน้ำแล้วก็มีอีกด้านหนึ่งก็คือทางด้านอวกาศนะครับแล้วก็มีการเอ่อมีเรื่องของอาวุธที่มันทันสมัยแบบไหนครับ supersonic hypersonic แล้วก็มีเรื่องของโดรนใต้น้ำสิ่งต่างๆเหล่านี้สิ่งที่ทางด้านจีนต้องการบอกเลยครับว่าเขานะครับกำลังพัฒนาแสนยานุภาพทางทหารในลักษณะรุ่นเดียวดุจเดียวกับของอเมริกาด้านด้านเทคโนโลยีด้านในต่างเหล่านี้เพราะสิ่งที่ทรัมป์กับทางด้านสีจิ้นผิงต้องการแสดงออกคือความยิ่งใหญ่ของจีนตามที่ทางด้านของสีจิ้นผิงเคยพูดเอาไว้ สีจิ้นผิงนะครับมีนโยบายตั้งแต่ สองพันสิบสาม เมื่อเซิงสัวเหมือนนะครับเขาต้องการที่จะบอกว่าจีนคราวนี้จะเป็นจีนที่ยิ่งใหญ่พูดง่ายเป็นการล้างแค้นทางประวัติศาสตร์นะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเหมาเจ๋อตงสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับสร้างให้จีนเนี่ยสามารถท้าทายอเมริกาได้นะครับรวบรวมจีนสู้กับอเมริกาในสงครามเกาหลี หรือตั้งตัวถึงทำให้ความยิ่งใหญ่เป็นรูปธรรมสร้างความร่ำรวยนะครับให้กับจีนเปิดประเทศให้กับจีนและไอ้สองอันเนี้ยโดยเฉพาะสิ่งนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ของจีนเศรษฐกิจจีนขยายตัว สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแสนยานุภาพทางทหารสร้างสรรค์เทคโนโลยีและวันนี้เป็นช่วงที่สีจิ้นผิงมีความต้องการที่จะล้างแค้นประวัติศาสตร์เพราะในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับพ่ายแพ้ตะวันตกและถูกคนมือเพราะฉะนั้นวันนี้เขาต้องการที่จะรื้อฟื้นประวัติศาสตร์และประวัติศาสตร์วันนี้ที่เคยถูกครอบงำด้วยสิ่งที่เขาเรียกว่า Pax Americana และก็อเมริกาควบคุมให้นโยบายฝ่ายเดียวอยู่แล้วตอนนี้เขาบอกไม่ใช่แล้วโลกกำลังเข้าสู่ยุคของ multilateral นะครับเป็นยุคของอะไรครับของหลายขั้วนะครับไม่มีใครครอบงำใครนะครับเป็นยุคที่พูดง่ายนะครับจะต้องคำนึงถึงเรียกว่าไม่ใช่ hegemonic นะลัทธิแห่งความเป็นยิ่งใหญ่จะต้องอยู่ในลักษณะที่เคารพซึ่งกันและกันและเป็นเรื่องที่ต้องเลือกระหว่างสันติภาพกับสงครามเพราะฉะนั้นเขาเป็นฝ่ายที่เลือกทิศทางที่ถูกคือสันติภาพเพราะฉะนั้นไม่ต้องการที่จะเรียกว่าอะไรครับ ล้างไอ้ไพ่ใหม่กับไอ้ทิศทางที่มันอันตรายถูกการครอบงำเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่ทางด้านสีจิ้นผิงถือโอกาสสองรายการนะครับในการประชุมนะครับที่เทียนชิงนะครับเรื่องของ Shanghai Cooperation กับเรื่องของการโชว์ความยิ่งใหญ่ที่เทียนอันเหมิงแล้วก็มีการเชิญนะครับ ต่างๆและที่สังเกตดูเทียนจะไม่มีเชิญตะวันตกเลยเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือท้าทายตะวันตกท้าทายอเมริกาเขาอยู่ในระดับเดียวกับอเมริกาแล้วครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อธิบายและที่แน่นอนที่สุดนะครับทางด้านของเกาหลีเหนือมองว่าตอนนี้เป็นการแสดงออกถึง trilateral นะครับแม้ว่าทั้งสามประเทศจะไม่มีข้อตกลงทางด้านความมั่นคงทั้งสามประเทศแต่มันมีข้อตกลง ระหว่างนะครับเกาหลีเหนือกับทางด้านของจีนในด้านความมั่นคง และมีข้อตกลงความมั่นคงระหว่างเกาหลีเหนือกับทางด้านของ ทางปูตินแต่ว่ายังไม่มีข้อตกลงในลักษณะที่เรียกว่าผูกพันซึ่งกันและกันสามฝ่ายจีนเองยังไม่มีข้อตกลงด้านของความมั่นคงที่ผูกพันกับทางด้านรัสเซียแต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคนก็เกรงกันว่าไอ้ลักษณะเนี่ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์ว่า ความมั่นคงความใกล้ชิดทางด้านความมั่นคงระหว่างจีนกับทางด้านรัสเซียเนี่ยมันจะเรียกว่าลึกล้ำมากขึ้นเราจะเห็นได้ชัดนะมีความร่วมมือทางด้านของความมั่นคงมากขึ้นและที่สำคัญก็คืออเมริกาได้มีการขยายตัวด้านความร่วมมือทางด้านแก๊สนะครับมีการทำด้านไซบีเรียสองซึ่งอันนี้คุยกันมาตั้งนานมากแต่คราวนี้ก็ประสบความสำเร็จอันนี้ก็เป็นเรื่องของความผูกพันที่แสดงให้เห็นชัดว่าจีนกำลังนะครับอยากโยนไพ่มาทางด้านของรัสเซียรัสเซียเองก็มองจีนนะในลักษณะที่ว่าเป็นพันธมิตรที่แนบแน่นเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ที่กำลังท้าทายว่าสามยักษ์ใหญ่นะครับในกรณีนี้กำลังนะร่วมมือกันในการที่จะเรียกว่าล้างระบบโลกที่ถูกครอบงำโดยอเมริกาอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ที่เขาว่าไม่ใช่ล้างอย่างเดียวอยู่ในความสามารถที่จะดำเนินการได้จากการโชว์ถึงความร่วมมือทั้งในระดับของ Shanghai Cooperation แต่ Shanghai Cooperation นะครับมันเป็นเรื่องของความร่วมมือทางด้านความมั่นคงกับเรื่องของการค้าในการนี้สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือได้มีการพัฒนาอีกอันหนึ่งคือจัดตั้งเขาเรียกว่า Shanghai Cooperation ตัว Development Bank โดยจีนจะเป็นตัวตั้งตัวตีอันนี้ก็เป็นการพัฒนาอีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังบอกว่าการประชุมทั้งสองอันเนี่ยกำลังบอกว่าโลกกำลังเปลี่ยนโลกกำลังเข้าสู่ยุคของการเรียกว่าสร้าง
ค่ะ
New Order โดยทางด้านฝั่งที่เป็นสหรัฐอเมริกากำลังเปลี่ยนแปลงออเดอร์เก่ามาสู่ออเดอร์ใหม่ก็คิดว่าจะเป็นออเดอร์ที่นำไปสู่เรื่องของความเท่าเทียมกันเป็นออเดอร์ที่ครอบคลุมถึงก็เป็นตัว Global South เพราะฉะนั้นทั้งสามประเทศก็พยายามดึงนะฮะจีนกับอเมริกาเนี่ยอย่างที่อาจารย์ได้พูดเขาเรียกว่าเอ่อเอ่อ bear นะ dragon เนี่ย bear embrace กำลังขยายปีกครอบคลุมไปสู่เรื่องของไอ้ตัว Global South โดยใช้เรื่อง Shanghai Cooperation เป็นเครื่องมือกับอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นเครื่องมือก็คือตัว BRICS ครับ
ค่ะ สุนทรพจน์ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะบอกว่าโลกกำลังเผชิญทางแยกแห่งสันติภาพหรือสงครามนะคะ เขาบอกว่าจีนเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ ไม่เคยหวั่นเกรงผู้ใด และการฟื้นฟู การเติบโตของจีนเนี่ยไม่มีใครหยุดยั้งได้นะคะ อาจารย์ว่า แมสเสจ นี้เนี่ยไปถึงสหรัฐอย่างชัดเจนหรือเปล่านะคะ และมันสื่อสารบอกกับโลกว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยจีนต้องการอะไรคะ เขาหมายถึงอะไรสันติภาพหรือสงคราม
เขากำลังส่ง message ไปยังอเมริกา นะครับในว่าเขามีความยิ่งใหญ่ นะครับต้องการที่จะบอกอเมริกาว่าคุณใช้อำนาจในการที่จะบีบคั้นประเทศต่างๆไม่ได้แล้วนะครับใช้อยู่ในรัฐโลกเพราะประเทศต่างๆเนี่ยครับกำลังร่วมนะจีนเองกำลังหาทางเรียกว่าขยายปีกหาทางความร่วมมือเราจะเห็นได้ชัดนะว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่เล่นงานทางด้านของอะไรครับอินเดียเรื่องของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับเล่นงานจีนไม่มีผลอินเดียก็ไม่ได้ยีล้าและวันนี้อินเดียก็มีการความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะครับจะเห็นได้ชัดว่ามีการทำข้อตกลงนะกับจีนในลักษณะที่ว่ามีการ reset แนวนโยบายใหม่มีการฟื้นฟูเรื่องการค้ามีการฟื้นฟูในสิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือเรื่องความมั่นคงที่เกี่ยวกับชายแดนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีการเพิ่มเรื่องของการค้ากับทางด้านของรัสเซียหนึ่งเท่าเป็นหนึ่งร้อยในห้าปีนั้นเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้เห็นชัดว่ามันมีลักษณะของ กลุ่มที่ต้องการการอำนาจความยิ่งใหญ่ นะครับนะความยิ่งใหญ่นี่ก็คือว่า เป็นลักษณะที่ขึ้นอยู่กับอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นกันนี้เขาพร้อมที่จะเรียกว่าสงครามหรือสันติภาพเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของสงครามพูดง่ายๆเขาก็มีความพร้อมเตรียม สันสัญญานุภาพทางด้านต่างๆอันนี้ก็เป็นแสดงให้ออกนะครับแต่สิ่งที่เขาต้องการคือสันติภาพสันติภาพบนเท่าเทียมกันสันติภาพโดยยอมรับความแตกต่างตามที่เขาเคยมีนโยบายอันหนึ่งนะครับเขาเรียกว่านโยบายสามริเริ่มที่อาจารย์เคยพูดถึง คือการที่เริ่มทางด้านของความมั่นคงการที่เริ่มทางด้านของเอ่อของของพัฒนาโดยใช้ตัวเอ่อ Belt and Road กับความริเริ่มทางด้านของ civilization ต่างคนต่างมีนโยบายทางด้านของการเมืองไม่เหมือนกันเราจะไม่เข้ายุ่งเกี่ยวแต่ในการประชุมที่ที่ cooperation ที่เชียงไฮ้ไอ้ก็ที่ตรงจีน จีเจียงเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีการเพิ่มอีกตัวหนึ่ง global นะครับตัวนึงก็คือ global governance initiative ซึ่ง global governance initiative เนี่ยเป็นตัวที่สี่ต้องการบอกถึงจัดระบบโลกใหม่ไงจัดเป็นระบบโลกใหม่ที่เป็นความร่วมมือระหว่างทางด้านของ global south กับประเทศต่างๆที่ถูกกระทบเกี่ยวกันก็คือมีอินเดียมีทางมีทางด้านของจีนและมีทางรัสเซียอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องการบอกในสนองนี้แต่อีกด้านหนึ่ง ที่เขาส่งสัญลักษณ์ของความร่วมมือนี้ส่งไปยังไม่ใช่อเมริกาอย่างเดียวส่งไปยังประเทศต่างๆที่เป็นพันธมิตรกับอเมริกา ให้ให้เห็นว่าเฮ้ยคุณนะกำลังดูว่าคุณกำลังมีพันธมิตรขนาดเดียวกันนะคุณต้องมาอีกฟากหนึ่งและการนี้ก็ส่งไปยังสหภาพยุโรปส่งไปยังเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ส่งไปยังญี่ปุ่นก็อีกส่วนหนึ่ง เป็นการส่งให้กับประชาชนภายในประเทศครับ เพราะนั้นต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยต้องการให้เกิดเขาเรียกว่าเอกภาพนะครับต้องการแสดงให้เห็นความยิ่งใหญ่ของจีนงานด้านหนึ่งจีนก็มีการเล่นงาน เรื่องของอะไรครับเรื่องของ อะไรในลักษณะของค่านิยมนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องการให้เห็นชัดว่าเฮ้ยจีนกำลังยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นอะไรต้องยอมรับนะครับแม้ว่าระบบอาจจะเรียกว่าเป็นระบบซึ่งผู้งานคนบางคนอาจจะไม่พอใจแต่ขณะเดียวกันก็อีกด้านหนึ่งก็คือไอ้ตัวต้นทุนอันนี้มันคุ้มกับเรื่องของความยิ่งใหญ่ของจีนนะครับที่กำลังแสดงออกนะครับแต่ขณะที่ท้าทายสิ่งที่ไม่เคยเกิดมาก่อนในประวัติศาสตร์นะครับของจีนเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้นะฮะมีความภาคภูมิใจอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและก็เป็นการแสดงออกทางหนึ่งในท่ามกลางที่โลกนะครับกำลังเกิดกระทบและก็จีนเองก็กำลังถูกกระทบในแง่ของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอะไรครับรวมตัวกันและวิธีการรวมตัวคือสร้างชาตินิยมและรวมตัวกันหนึ่งสร้างชาตินิยมด้วยความยิ่งใหญ่ของประเทศอันนี้ก็เป็นการส่งสารนะไปถึง สามบทนะครับสี่แห่งหนึ่งอเมริกาสองพันธมิตรอเมริกาสามกลุ่ม Global South ว่าคุณต้องมีความหวังกับกลุ่มที่สี่ก็คือภายในประเทศครับ